หนึ่งเท่ากับ ศูนย์ เอ แล้วนะครับ ดังนั้นเราก็จะทำการปรับให้ เอส หนึ่ง เป็น ศูนย์ อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันครับ เมื่อ เอส สิบ เท่ากับ ศูนย์ เอ หรือเท่ากับ เอ่อ ศูนย์ เอ แล้วเนี่ย เราก็จะทำการปรับให้เป็น ศูนย์ อันนี้ก็เช็ค เอส ร้อยครับว่าเท่ากับ ศูนย์ เอ หรือเปล่า ถ้าเป็น ศูนย์ เอ ให้ทำเป็น ศูนย์ ครับผม หลักพันก็เหมือนกันครับ นี่นะครับ เมื่อเช็ค เมื่อเช็คได้ว่า เอ่อ เป็น ศูนย์ เอ แล้วนะครับ เราก็จะทำการ copy แล้วก็วางไป จากนั้นก็เติมศูนย์ไปครับผมเมื่อปรับเป็นศูนย์แล้วเราจะจะให้กระโดดไปที่ start สองครับผม ก็คือผมก็ได้ใส่ แอล เจ เอ็ม พี start สองไปนะครับ แอล เจ เอ็ม พี start สอง เพื่อกลับไปแสดงผลอีกครั้งหนึ่ง เราลองทดสอบในโปรแกรมแล้วนะครับ